วันนี้ก็มารีวิวสุ่มนะคะที่เอาไว้ใส่ในชุดโลลิต้านะคะ ที่ทำให้กระโปรงพองๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละแบบใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะก็เป็นชุดตอนที่เรายังไม่ได้ใส่สุ่มนะคะ ก็คือจะเป็นชุดเพียวๆนะคะ อย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะไม่ค่อยพองนะ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มอันแรกกันเลยค่ะ อันแรกนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สุ่มบางๆอันนี้นะ เอาไว้ใส่แบบว่าเหมือนเราแบบว่าเอาแบบสะดวกสบายไม่เทอะทะนะคะ ชุดก็จะพองขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ เห็นไหม ก็คือใส่สุ่มข้างในแล้ว นี่นะคะ นี่คือสุ่ม เดี๋ยวไปลองอันต่อไปเลยค่ะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นสุ่มอันนี้นะคะ อันนี้ส่วนตัวชอบมากนะ เพราะว่ามันใส่สบายนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างพองในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปใส่กัน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม น้องก็จะพองขึ้นมาอีกนะคะ ต่อไปก็เป็นอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ สุ่ม อันนี้เป็นสุ่มสั้นนะ อยู่ประมาณตรงนี้เองนะคะ ก็น้องก็จะพอง แล้วก็เป็นอันนี้ค่ะ อันสุดท้ายนะ เรียกว่าทูทูนะคะ หรือว่าสุ่มกะหล่ำนะ อันนี้ก็คือใส่ก็ค่อนข้างพองนะ แล้วก็กันโป๊ด้วยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสุ่มกะหล่ำนะ ก็แนะนำนะคะ เวลาใส่ก็คือใส่ให้มันพอดีกับชายกระโปรงเราอย่างนี้นะคะ นี่น้องก็จะพอง อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะ บ๊ายบาย